ช่วง Gadget Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
สมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android ที่ถือว่าฮอตที่สุดในช่วงนี้ คงจะหนีไม่พ้น Samsung Galaxy เอส เจ็ด และ เอส เจ็ด edge สองสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นล่าสุดที่ Samsung เปิดตัวไปสดๆร้อนๆ และยังเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นที่สื่อเทคโนโลยีหลายแห่งจับตาว่า จะสามารถช่วยให้ Samsung กลับมาทวงคืนบัลลังก์สมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android ที่ดีที่สุดอีกครั้งได้หรือไม่ เรามาดูสเปคคร่าวๆของทั้งสองรุ่นกันก่อนครับ ซึ่งถ้าดูกันจริงๆ สเปคภายในของทั้งสองรุ่น แทบจะไม่ต่างกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Exynos แปดแปดเก้าศูนย์ Octa Core แรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิกะไบต์ สามารถใช้ Micro เอส ดี card เพิ่มได้สูงสุด สองร้อย กิกะไบต์ กล้องหลังถ่ายภาพได้ละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าถ่ายได้ ห้า ล้านพิกเซล มาพร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือ และชาร์จไร้สาย ใช้ระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง Marshmallow บนอินเทอร์เฟซแบบ TouchWiz ส่วนสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ เอส เจ็ด มาพร้อมหน้าจอขนาด ห้าจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วน เอส เจ็ด edge มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ที่โค้งบริเวณสันเครื่องด้านซ้ายและขวา ทั้งสองรุ่นมาพร้อมหน้าจอเทคโนโลยี Super AMOLED ให้ความละเอียดภาพที่ระดับ Quad เอช ดี ส่วนแบตเตอรี่ของ เอส เจ็ด ให้มาที่ สามพัน มิลลิแอมป์ และ เอส เจ็ด edge ให้มาที่ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับ ดีไซน์ภายนอกของทั้งสองรุ่นหากดูเผินๆแทบจะไม่แตกต่างจาก เอส หก และ เอส หก edge ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว แต่หากสังเกตดีๆจะเห็นว่า Samsung ออกแบบให้ทั้งสองรุ่น มาพร้อมกับฝาหลังที่โค้งบริเวณสันด้านซ้ายและขวา ช่วยให้จับถนัดมือขึ้น ส่วน เอส เจ็ด edge ก็ถูกอัพขนาดหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นจากเดิม ห้าจุดหนึ่ง นิ้ว เป็น ห้าจุดห้า นิ้ว ช่วยให้ผู้ที่กำลังอยากจะซื้อสมาร์ทโฟน สอง รุ่นนี้ มีตัวเลือกของขนาดหน้าจอ เช่นเดียวกันกับ iPhone ที่เปิดตัว หก และ หก Plus คุณสมบัติเด่นของทั้งสองรุ่นดูเหมือนจะเป็นฟีเจอร์ที่ขาดหายไปจากรุ่นที่แล้ว แต่เคยมีมาใน เอส ห้า อย่างเช่นคุณสมบัติกันน้ำแบบ ไอ พี หกสิบแปด สามารถกันน้ำได้ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นานต่อเนื่อง สามสิบ นาที และยังกันฝุ่นละอองขนาดเล็กกับละอองน้ำได้แบบสบายๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องออกแบบให้มีจุกยางปิดตามช่องต่างๆ อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือช่องใส่ Micro เอส ดี card ซึ่งอยู่ติดกันกับช่องใส่ซิม สามารถเพิ่มความจุได้อีกสูงสุด สองร้อย กิกะไบต์ด้วย กล้องถ่ายภาพเป็นอีกฟีเจอร์ที่พัฒนาขึ้นมาจาก เอส หก พอสมควรครับ หากคุณผู้ชมสังเกตบริเวณกล้องหลังจะพบว่าตัวเลนส์นั้นมีขนาดบางลงกว่าสมาร์ทโฟนซีรีส์ เอส หก เป็นอย่างมาก ทำให้หมดกังวลว่าตัวเลนส์จะถูกพื้นผิวต่างๆขีดข่วนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ทั้งกล้องหน้าและหลังยังถูกปรับให้มีรูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ช่วยการถ่ายภาพในที่แสงน้อย อย่างภาพดินเนอร์ใต้แสงเทียน หรือภาพไนท์คลับออกมาดูสว่างขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้ไฟส่องหรือเปิดแฟลชให้ยุ่งยาก ถึงแม้ Galaxy เอส เจ็ด และ เอส เจ็ด edge จะเพิ่มเติมฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าจะถูกใจคอสมาร์ทโฟน แต่ทั้งสองรุ่นก็ยังคงใช้การเชื่อมต่อแบบ Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ไม่ใช่ ยู เอส บี Type C สามจุดหนึ่ง เหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่หลายๆ รุ่น โดย Samsung อ้างว่าตอนนี้ ยู เอส บี Type C ยังไม่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย แต่ Samsung ก็ยืนยันว่าการชาร์จด้วยสายแบบปกติ รวมทั้งการชาร์จแบบไร้สายของทั้งสองรุ่น ก็เร็วไม่แพ้กับการชาร์จผ่านสาย ยู เอส บี ซี ถึงกระนั้นผมก็ยังรู้สึกว่าหาก Samsung จะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีจริง ก็ควรใช้ ยู เอส บี ซี ในโทรศัพท์ flagship เพื่อผลักดันให้แบรนด์อื่นๆ หันมาใช้ตาม ซึ่งเราก็คงต้องดูกันว่า flagship รุ่นหน้าของ Samsung จะเปลี่ยนมาใช้ ยู เอส บี ซี หรือไม่ แต่จากฟีเจอร์ต่างๆ ที่ผมรายงานมาก็พอจะสรุปได้ว่า เอส เจ็ด และ เอส เจ็ด edge ถือเป็นตัวเต็งสมาร์ทโฟน Android รุ่น flagship ที่ดีที่สุดในท้องตลาดของปีนี้ได้แบบไม่ยากเลยครับ